ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ รัฐบาลรัสเซียเดินหน้าบล็อกเว็บข่าวคริปโต เนื่องจากมองว่าส่งเสริมการฟอกเงิน แม้จะมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมสกุลเงินดิจิทัล สินทรัพย์ดิจิทัล เช่น Bitcoin แต่กลับเหมือนว่าไม่สามารถฝ่าด่านรัฐบาลรัสเซียได้ โดยรัฐบาลรัสเซียยังบล็อกไซต์สื่อบางแห่ง เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าส่งเสริมการฟอกเงิน จากการเปิดเผยของฟินโบระบุถึง รอสคอมนัสเซอร์ หรือว่า อาร์ เค เอ็น หน่วยงานกำกับดูแลการสื่อสารเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อมวลชนแห่งรัสเซีย ได้ปิดกั้นเว็บไซต์ของเว็บไซต์ข่าวของรัสเซียบิสมีเดีย สำหรับผู้ใช้และผู้ให้บริการรายใหญ่ของรัสเซีย โดยบรรณาธิการกล่าวว่าสาเหตุของการบล็อกก็คือการตัดสินใจของศาลแขวงโวสกี้ของเมืองซาราโทฟซึ่งกล่าวอ้างถึงที่อยู่ซึ่งมีการเชื่อมโยงที่ตั้งของธุรกิจ ห้า แห่ง มีข้อมูลที่ส่งเสริมในเรื่องของการฟอกเงิน ตามคำแถลงที่ระบุถึงคำตัดสินของศาล เป็นการตอบสนองต่อคำฟ้องที่ยื่นโดยสำนักงานอัยการเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม โดยมีการตัดสินในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน โดยสื่อยังกล่าวอีกว่าเว็บไซต์ของศาลระบุว่ามีการพิพากษาแอลโล ดานิเลนโกพิจารณาคดีนี้ โดยไม่มีการปรากฏตัวของเจ้าของธุรกิจ ที่อยู่ในกรณีของการถูกบล็อก ซึ่งที่อยู่ที่ถูกบล็อกไม่ได้ระบุชื่อไว้อย่างเฉพาะเจาะจงในเอกสาร แต่คำตัดสินอย่างเป็นทางการระบุว่ามีข้อมูลที่มุ่งส่งเสริมการก่ออาชญากรรมในการฟอกเงิน ซึ่งมีที่มาของรายได้จากอาชญากรรม ในขณะเดียวกัน บิสมีเดีย ตั้งใจที่จะโต้แย้งคำตัดสิน โดยผู้ก่อตั้งของบริษัทกล่าวว่า เราเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในคดีนี้ แต่ไม่มีใครแจ้งการดำเนินงานให้กับเราได้ทราบ เราไม่มีโอกาสนำเนื้อหาที่สำนักงานอัยการต่อข้อซักถามและข้อโต้แย้ง ซึ่งเราไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินอย่างยิ่ง ตามคำแถลงนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่รัฐบาลพยายามบล็อก Biz Media และเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับคริปโตอื่นๆ โดยมีสถานการณ์เดียวกันเกิดขึ้นในเดือนมกราคม สองพันสิบห้า เมื่อหน่วยงานกำกับดูแลอ้างถึงการตัดสินใจของเมืองศาลของภูมิภาคที่มีคดีเกี่ยวกับการฉ้อโกงของคริปโตนี้ ย้อนกลับไปเช่นกันบรรณาธิการได้ท้าทายคำตัดสินของศาลโดยชนะคดีนี้ สี่ เดือนต่อมา หลังจากนั้น โรสคอมนาซดอส ได้ปลดบล็อกเว็บไซต์ในขณะนี้ เว็บไซต์ Biz Media สามารถเข้าถึงได้ในรัสเซียผ่าน วี พี เอ็น หรือ Proxy รวมถึงจากต่างประเทศ สุญญากาศทางกฎหมายเกี่ยวกับคริปโตในรัสเซีย รัสเซียมีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับคริปโต แม้แต่ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของประเทศก็ขอให้รัฐบาลและธนาคารกลางบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับการขยายอุตสาหกรรม ตามที่ฟินโบรรายงานเมื่อกลางเดือนเมษายน กระทรวงการคลังของประเทศนั้นกำลังเตรียมกรอบการกำกับดูแลที่เข้มงวด ซึ่งจะกล่าวถึงรายละเอียดการขุดคริปโตอย่างละเอียดเป็นครั้งแรก หลังจากที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงาน เรียกร้องให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยเร็วที่สุด ต่อมาในปลายเดือนมิถุนายน รัฐสภารัสเซียกำลังพิจารณาร่างกฎหมายใหม่ที่จะปรับการออกคริปโตที่ผิดกฎหมายหรือแลกเปลี่ยนสูงถึง ห้าพัน รูเบิลรัสเซียสำหรับบุคคลและ สามหมื่น รูเบิลสำหรับเจ้าหน้าที่ ในเวลาเดียวกัน ธนาคารแห่งรัสเซียกำลังทดสอบสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลางรูเบิลดิจิทัลกับธนาคาร สิบสอง แห่งที่แตกต่างกัน โดยมีเป้าหมายที่จะเปิดตัวอย่างสมบูรณ์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และสำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากผู้จัดการออนไลน์ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ